สวัสดีครับ พบกันในรายการองค์เทพเสริมดวง เพราะกรรมมันเล่นงานไม่เคยผิดตัวนะ นี่เรื่องจริง มันเล่นงานแบบไม่เคยผิดตัวเลยจริงๆนะ พอเล่นงานไม่เคยผิดตัวใช่ป่ะ โลกมันก็รุมเร้าคน แต่คนน่ะไม่รู้หรอกว่าตัวเองเคยเป็นนายพรานมั่ง เคยเป็นนักล่าสัตว์ เคยฆ่าสัตว์ต่างๆมา ก็เลยเอาจิตเนี่ยไปจับกับอย่างอื่นหมดนะ ถามว่าเราเนี่ยอยากจะฆ่าไหมสิ่งมีชีวิตไม่มีใครอยากฆ่าหรอก เอาพูดจริงๆนะ แต่ที่ต้องฆ่าเพราะมันความจำเป็นนะ บางอย่างมันจำเป็นต้องฆ่า นี่เรื่องจริง อย่างพระเกจิต่างๆ อย่างหลวงพ่อจรัญ อัมพวันอย่างเงี้ยผมนั่งอ่านนะ <coughs> เป็นเรื่องเกี่ยวกับท่านเคยเป็นแม่ทัพ ท่านเคยฆ่าคนมาก่อน ที่ต้องฆ่าเพราะความจำเป็น ไม่ได้ฆ่าเพราะความอยาก อันนี้จริงๆ แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างเงี้ยเป็นแม่ทัพเหมือนกัน แล้วก็แทงท้องเขาอะไรเงี้ย ก็ปวดท้องปวดแล้วปวดอีกกรรมจากการเคยฆ่าคนเนี่ยแหละ ถามว่ามันไม่มีใครหรอกอยากจะให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น แต่มันต้องเกิดเพราะอะไร เพราะว่าบ้านเมืองไง บ้านเมือง ในเมื่อรับหน้าที่รับตำแหน่งรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มันก็จำเป็นจะต้องทำ ทำเพราะอะไร ทำเพราะว่าเพื่อป้องกันปกป้อง ไม่เคยมีใครคิดอยากจะฆ่าใคร ไม่เคยมีใครคิดอยากจะทำร้ายใคร แต่สุดท้ายกรรมมันเล่นงานไม่เคยผิดตัว แม้กระทั่งพระโมคคัลลานะ ผู้มีฤทธิ์มากยังโดนสับเลย สับเละเลย ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าท่านน่ะเคยทำร้ายพ่อแม่ในอดีตชาติเอาไว้ นี่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า กรรมเนี่ยมันเล่นงานไม่ผิดตัวหรอก แต่ว่าบุญน่ะที่ทำได้เร็วที่สุดคืออะไรรู้ไหม บุญการสวดมนต์ทำสมาธิบ่อยๆ นั่นแหละ ถ้าทำบ่อยๆ จิตมันจะชิน แล้วมันจะ มันจะเข้าใจว่ากรรมไม่มีใครหนีไปได้ แต่ทุเลาได้ ทุเลาได้คืออะไร ผมเคยได้ยินที่หลวงพ่อสิงห์ดำพูดประจำบอกว่าทำบุญหนีบาป ทำบุญหนีบาปคืออะไร บาปมันตามมาเป็นอกุศลกรรม เราเองเนี่ยนะ ก็ต้องทำ ทำอะไร สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิบ่อยๆ เพื่ออะไร ให้เทพพรหมเทวดาคอยตามช่วย ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยได้รับบุญตรงนั้นบ่อยๆ พอเราอธิษฐานจิตเนี่ย พอเราแผ่บุญออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเหมือนแผ่เมตตา ถ้าเราแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ป่ะ จิต จิตมันก็จะรู้สึกสบาย เราแบบสวดมนต์ทำสมาธิเสร็จเราอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงพระอริยมหาสาวกทุกพระองค์นะ ลงมานะจนถึงเรานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งเทวดาประจำตัวเรานะทำไปเสร็จแล้วเนี่ย จิตมันจะรู้สึกสบายไม่ทุกข์มาก แล้วก็ <coughs> เจ้ากรรมนายเวรน่ะที่คอยติดตามเราเล่นงานเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะได้รับบุญส่วนนั้นบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่มีใครปฏิเสธบุญหรอก เพราะบุญเนี่ยเป็นของสบาย เป็นของมีความสุข นะ ยิ่งสวดมนต์มากยิ่งภาวนามากยิ่งอายุคุณยิ่งมากเท่าไหร่อ่ะคุณยิ่งต้องเข้าเข้าหาทางธรรม ถ้าคุณไม่เข้าเข้าหาทางธรรมคุณจะเจอทุกข์มากนี่เรื่องจริงเพราะอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าการคบคนเนี่ยสำคัญที่สุดยิ่งอายุมาก <coughs> ถ้าคบคนดีคุณก็จะได้ดีไปด้วยแต่ถ้าคุณคบคนไม่ดีคุณก็จะได้ความทุกข์เยอะนี่เรื่องจริงนะ เขาบอกว่าการคบมิตรเนี่ยสำคัญมากไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ช่างสุดท้ายการคบมิตรเนี่ยสำคัญที่สุดนะ เพราะมันจะนำพาเราไปดีหรือไม่ดีมันคือการคบมิตรจะนำพาชีวิตไปบรรลัยหรือไม่บรรลัยเนี่ยขึ้นกับตัวเราโดยตรง นะเพราะฉะนั้นยิ่งอายุมากก็ยิ่งควรเลือกคบคนนะและเจ้ากรรมนายเวรถามว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บมันจะรุมเร้าเราเรื่อยๆถ้าเราไม่ระวังนะไม่ระวังตัวการกินการอยู่ หรือไม่ระวังตัวการใช้ชีวิตเนี่ยโรคมันก็จะตามเข้ามานี่เรื่องจริงนะคนกินสุราไม่มีใครแล้วครับเส้นเลือดสมองไม่แตก เพราะว่าความดันมันมานะมาแน่นอนครับนะ คนบางคนไม่เชื่อเรื่องความดันด้วยซ้ำไปจนสุดท้ายล้มอีกทีกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ผมพยายามเตือนเอาไว้นะกรรมเวลามันมามันมารุนแรง ถ้าคุณสวดมนต์แล้วไม่ไม่ไม่คิดร้ายกับใครนะกรรมจะช้าลงนี่เรื่องจริงไปละอืม ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับวัชระแก้วจินดาเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ตามนี้ครับ และอาจารย์โอนะครับได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะเวลาผมก็หมดแล้วนะเจ้าทั้งหลาย นะอย่าลืมกด Super Thanks นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Super Thanks ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ